ห้องน้ำห้องสุขา
สำคัญก็อยากได้น้ำสางแหล้ว
น้ำสร้างอีก
โดย
อยากได้น้ำสร้างบ่ก่อนนะ
อยากได้น้ำสางก่อน
โอ
โอ้เอาน้ำมาใส่นี่
้ เอานะ
ยังเพิ่งเพิ่นอยู่
โดย
เพราะว่าเขาว่าเขาได้ห้องน้ำแบบบ่ได้น้ำสร้าง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบดสู่ขู่สู่คนบดสู่หม่องสู่บอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทั้งบ่สุขก็ได้ถือโอกาสมาหาทางบ้านน้องต้อยเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าทางน้องต้อยเฮาเป็นจังใดดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงบ่สู่ขู่สู่คนอยู่บ่ว่าซั่นเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางบ่สุขก็จะได้เข้าไปทักทายสบายดีกับน้องต้อยเฮาซะก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเจ้าพี่น้องเอ้ยทางบ่สุขก็ได้มาเยี่ยมยามทางบ้านส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ก็ทางประสุกก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายทำพี่น้องทาง น้องต้อยก็คือว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้างเลี้ยงเดี่ยวเนาะพี่น้องมาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เยี่ยมห้อยอู้หูพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบ่ทันได้แล้วเนาะก็เฮือนเพิ่นก็สิต่ำๆหน่อยๆนึง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่สุกก็สิได้ขึ้นไปทักทายสวัสดีครับน้องต้อยเฮาสะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็สาวแก้วเพิ่นก็ได้ซื้อ ข้าวปุ้นแน่พี่น้องเอ้ยหรือว่าหอยแครงเนาะ ได้มา ซุ่ม กัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ทางบ้านสาวต้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ลูกเพิ่นอ่ะสบายดี สบายดีลูกสบายดีก่อนสบายดีดูหนุ่มมือดู
สบายดี
โอ้กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้วก็ปลอดภัย
โอ้ กินข้าวกับทอดไข่บ่อันผู้ใดว่าไม่น้ำเกี้ยงกินตะกี้นะ ฮะ
ข้างอยู่รุมบ่
ผู้ใดคันเนี่ยนะฮะ
แม่
แม่บ่แม่หยังแม่หยัง
แม่ต้อย
แม่ต้อยแม่น้ำเกี้ยงกินเพิ่นบ่ โอ้มื้อนี้บ่ได้ลงโรงเรียนบ่นาง โอ้ทางบ่ทางบ่สุกจะไปหาทางแม่ต้อยก่อนเด้อ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะ โอเคเนาะอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าโต สบายดีเด้อบ่สุขุสุคนเด้อสบายดี
โดยเอาสบายด
อ๋อบาสีพองฮะสาวต้อยเฮาเอาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
ี
ล้างผักเนาะ
ล้างพัก
อืมบ่าวสีพองพิเศษพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาได้เพิ่นก็มักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เพิ่นเป็นแม่ครอบครัว
อ๋อเพิ่นกับหนึงมากับเพิ่นมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะ อืมกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เพิ่นสิผัดหม้อก็ต้มมา ยังลวกหอยบ่ซะต้อย
โอ้ เพิ่นก็กำลังเซหอยเนาะ อืม กำลังเซหอยพี่น้องเอ้ยพุ่นละ โอ้ผักกันเนาะ ล้างให้มันสะอาดพี่น้องเอ้ย มีหมักนาวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต้องคือมาจูไฟตากแดดแท้บาทนี่ เนาะ
บ่มีว่าจุ
ต้มน้ำสีลวกหอยเห็นบ่นี่นะ
โดย
โอ้ตากแดดเลยพี่น้องเอ้ย อื
สาวต้อย
ม
โอ้ยลุยขนาดเนาะสาวต้อย
แม่น
อยู่ห่มก็บ่ดังใช่
เนาะมามาดังไพ่อยู่ตากแดดพี่น้องเอ้ย
ว่าไง
<laughs>
เดินบ้านนี่แม่นทั้งหมดผมก็แม่นบ่สาวต้อย
อันนั้นมันเป็นดินที่คล้ายแบบนี้
แม่นแต่ตัวอ้อมไว้นี่ แม่นแต่เอาอ้อมหัวไว้นี่
ขุดให้มันเที่ยงบ่บาดนี่
คุณมันต่ำ
ขุดให้มันต่ำลงเนาะมันสูงเนาะ เอาสายใดขึ้นมาแต่พุ่นเอาน้ำมาแต่ใช้อันเนี่ย
ใส่น้ำน้ำเพิ่นใส่น้ำป่านี่
ใช้น้ำน้ำเพิ่นบ่เอ้าทางน้องต้อยเขายังบ่มีน้ำ
ยังบ่มี
ยังบ่มีแบบใดของตัวเองบ่
ยังบ่มีน้ำสาง
โอ้ใช้น้ำใช้ในนี่แบบแบบว่าคอน้ำเพิ่น
บ่มีน้ำสา
แม่นขอน้ำเพิ่นใส่
โอ้ห้อง
ได้จ่ายค่าไฟให้เพิ่นบ่
ก็เพิ่นบ่ได้ให้จ่ายแล้วเพราะว่ามันเป็นไฟเอาเองอ่ะ
โอ
โอ้
แต่ว่าเราซื้อได้ใส่
้ ขอใช้
สร้างเพิ่นแต่ว่าเฮาซื้อได้ลงมาปุ่มใส่
โดย
แล้วก็ใช้ไฟเฮาอีกดึงไป
โดย
โอ้
ตะกี้ก็ใส่น้ำเพิ่นเบิดแหล้ว
เป็นจังไดล่ะห้องน้ำห้องในมีอยู่บ่ซะ
ยังบ่มีจักอย่างแล้ว
ยังบ่มีเอาอันที่เข้ามาจะนี่ได้ซะนั่นที่มีดินบล็อกดินแบกเอา
ของผู้ใด
ของผู้ใดซะนะ
ของในเฮือนนี่แหละ
กำลังสิเริ่มเฮ็ดบ่ได้ไหน
โอ้
ยังเริ่มยังบ่เริ่มยังแหละ
ยังบ่เริ่มหยังเลยซื้อมาแต่ต้นแล้วบ่ฮะ
ยังบ่มีเงิน ซื้อมาได้เดือนสองเดือนแล้ว
โอ
โอ้ คิดว่าปีใดก็สิได้เฮ็ดหรือว่าเดือนใด
้
ยังบ่รู้ปีหน้าพุ่นแหละ
ยังบ่ฮู้อนาคตเลย
อ๋อปีหน้าปีนี้เด้อสัน
ว้า
ปีนี้ยังบ่หวัง
อดเลย
ยังบ่มีหยัง
โอ้
ใครแต่มีกาป่าอยู่ข้างเฮือนเนาะ
จ้า เอาเศรษฐกิจของน้องต้อยได้สันอาชีพแต่ละมือไปหาหยังแหละ
เฮ็ด
ก็ลางเทื่อก็ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้แหล้วบ่ได้ซื้อให้ลูกกิน
โอ้หาน้ำหมอกน้ำไม้เนาะ มันก็นานได้แหละสะ เนาะ <laughs>
ขายบาทหนึ่งก็ได้แต่ค่าขนม
เนาะ
หน่อไม้ก็
บ่จับบ่นมเลย
บ่พอซ้ำ
น้องเอ้ยเนาะทางน้องต้อยเฮาก็เพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างแน่
โดยแม่ห้าง
พี่น้องเอ้ยเนาะแม่ฮ้างเลี้ยงลูกเดียว
ลูกลูกสองคนแม่เลี้ยงเดี่ยว
สามพุ่นแล้ววะบ่
สามบ่
สาม
สามแล้ว
สาม
ก็เนาะชีวิตเพิ่น
คิดว่าอีกด้นบ่ได้สิได้เข้าห้องน้ำแบบเฮ็ดโดยลำพังนี่นะ
ยัง โอ้โห
อืม
บ่ฮู้เลยอ๋อ
กัน
เป้าหมายเพิ่น
หนาวแหละ
จักยามใด
แบบ แบบทยอยซื้อบ่อนความคิด
โดยทยอยซื้อโดย
ซื้อเก็บไว้เก็บไว้
โอ้
บ่ปีละหนึ่งอย่างสองอย่าง
หาเงินได้ก็
เนาะ
เก็บเอาเทื่อน้อยแหละ ทุกข์ยากบ่มีเงินมีคำก็เลย
ในใจอยากได้ไว้อยู่บ่ล่ะ
ก็ ก็มีผู้อีต้นเพิ่นอีดูสงสารก็อยากได้อยู่
โอ
เพราะว่าเฮาก็บ่มีอะนะ
้เนาะ
มัน
บ่มีเงินมีคำเนาะ
ก็อยากได้อยู่
มันจำเป็นทางไหนแน่นอนก่อยเนาะ
จำเป็นอยู่แหละ
ทางบ่อนอาบบ่อนถ่ายชุกขอกสุขะ
เนาะ
โดยสิไปรีอาบรีถ่ายอยู่ไสอันนี้
เดี๋ยว
ถ่ายอยู่เปล่าเนี่ย
อืม
เอ
จำเป็นต้องเดินเข้าป่าเนาะ
อ
แต่ว่าเฮาบ่มีเด้ นึกว่ามีของอ้ายน้องเฮือนใกล้นี่ก็บ่มีบ่เห็นเนาะ
นี่ก็ของเพิ่นเนาะกับ
บ่กล้าเข้าบ่
<laughs>
บ่กล้าเข้า
โอ
เขาเทื่อหนึ่งสองเทื่อยังคืออยู่ไปเที่ยวเขาตลอดผัดเกรงใจเพิ่นบ่
้ เนาะ
แม่น
อืม
อืมโดยโดย
ใจ
ชีวิตเราก็ยังลำบากอยู่เนาะ
บ่มีฟ้าปิดบ่สาวต้อยนี่หมอเจ้า
มีอยู่แต่ว่ามันบ่ปิดก็ได้ดอก
อืม อันพ่อแม่ไปทางไหนบ่แล้วมื้อนี้นะ
พ่อแม่ไปมื้อหน้า
ไปมื้อหน้าเนาะ
หาทางไห้ทางสวน
โอ
ทางไห้เราใหม่กินเขาก็เลยยา
้ โอ้อันไม้น้ำเกี้ยงกินบ่อันเมื่อก่อนนะ
แม่น
โอ้ทางบ่สุกมาเห็นได้มื้อนั้นนะ
ย้านก็เลย
โดยโดย
มาแล้วบ่กล้าถ่ายคลิปเพิ่นพี่น้องเอ้ยเ
บ่ไป
เป็นจั่งใดบวมแห้งบ่
พิ่นมื้นโอ้
บวมจนบ่เห็นหน้า
โอ้ยบวมบ่บวมกับเพิ่นมื้นตาบ่ได้พุ่นแล้ว
ป๊า
อายเลยบ่ตาย
ด เออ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 ได้ยินอยู่ทางญาติเพิ่นบอกว่าเพิ่นลำเกียงกินแต่บ่ได้เข้ามาก็ได้
<laughs> อืม
จักมื้อชาวต้อยจึงได้ลงนี่
ไอ้
มาลำเกียงกินเจ้า
อ๋อเป็นเป็นทิศเลยนะเป็นทิศป้ายพุ
โอ
แล้ว
้
มันคันเดี๋ยวนี้ก็ยังคันแบบว่ามันอากาศหนาวๆให้กับฝนตกมันแตกเบิดแต่โตเฮา
อื
อืมเจ้าเอามีหยังใส่เพื่อบรรเทาอาการ
ม
ก็ทวีตก็ต้มน้ำอามและสี่ห้ามื้อ แล้วก็เอาน้ำขี้เถ้าร้อนๆนี่นะ
อืม
แบบไฟลุกๆแล้วก็เฮาเอาน้ำมาแล้วเฮาตักขี้เถ้าใส่อะนะ
โอ
แล้วก็ลูบ้มันมันมีแห้งกว่า
อืม เจ้าก็มานั่งอยู่โฮมพี่กว่าน่ะแดดแท้น่ะคือทั้งแดดทั้งร้อนเนาะโอ้มาไปนั่งพี่ก็ได้
เออเออเออมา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 
เป็นหยัง เออ
แน่แน่ เอามาห่มพี่
เนาะ เขามาโฮมพี่ก็ได้อะ
ขุดอันนี้นะ บ่
<laughs>
ขุดเที่ยงอะ
อืม
เอาน้ำขี้เถ้ามันก็เลยเซาก็ไคแน่น่ะเอาน้ำขี้เถ้าร้อน
โอ้
อาบน้ำกี่เท่าเดียวนี่ฮะ
ๆแม่น
อืม
แบบว่าบ่แม่นว่าเราอาบนะแบบว่ามันร้อนแล้วเราเอาน้ำมามาใส่อะที่มันร้อนแล้วก็เลยมาทามันไคแน่
โอ้ทาเนาะ
แม่นมันว่ายคัน
อ่าเอา
พอเพิ่นจัง
แบบว่ามันมันแก้กันนะ
พอเพิ่นจังยังผิวยังนั่นอยู่เนาะยังซ้ำๆอยู่พี่น้องเลยน่ะ
แม่น ย่างอยู่เป็นตุ่มเป็นอันนี้มัน
อืม
แต่คือเป็นหนังคันกาก
<laughs> อ่าเป็นอะไรกระชูเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เบิ่ง
ในเฮ็ดจังใดทางน้องบ่จักเนาะ
เลย
แต่
บ่จักว่าเป็นต้นไม้นะมันจะมีอุปปัญหาต่อเฮา
โอ
แม่น
บ่
้ได้เบรกมาอีกบ่
แบกมาอยู่นะ
ป๊าด
อ๋อ
บ่แม่นนั่งลิ้นอยู่ในห่มแล้วนี่
<laughs> เนาะ
ตัดเอาแล้ว
เกือกเลยพี่น้องเอ้ยทั้งแบกทั้งตัดทั้งครบเครื่องเลย
อืม
เคยเป็นแบบนี้มาก่อนบ่ต้นไม้กิน
เคยกินสามสี่เทื่อแต่ว่าบ่หนักปานนี้ ตอนนั้นมันหนักอีหลีจนแบบบ่เห็นหุ่งเลยนะ
โอ้
เจ้าบ่ฮู้บ่คือเบะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่าเป็นต้นน้ำเกี้ยง
เลย
อืม
บ่ฮู้แล้วตัดมาเฮ็ดละหัวน่ะนะเฮือน
เด้อ
ว่าสิเฮ็ดละหัว
จ้า
ปลูกผักปลูกหญ้า
อันผู้อยู่เฮือนนี่จุดลักนี่คือน้องเลยแหละเนาะต่อไปนี่กันเนาะอยู่เฮือนอยู่ชานเลยนี่เนาะโอ้อันนี้บ่เฮือนเจ้าเฮือนหลังนี้แล้วบ่
โดย โดย
เฮือนผาไม่เหี้ยนี่
โดย
โอ้เฮือนเพิ่นกำลังใหญ่เจ้าดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่น
แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันต่ำบ่สุ
ต่ำนำบ่
เนาะพื้นต่ำเฮาว่า
ต่ำ
เบิ่งไหม
แล้วก็บ่มีผาเนาะ
โดยบ่มีผา
เพิ่นยังใส่ผาใส่ผาไม่เหี้ยอยู่ตอนนี้เนาะ
คันมีลมแห้งๆนะเข้าได้หาบ่สุกแท้นะ
โอ
ฝนเข้าเราได้หาเบิ่ง
้พุ่นบ่
โดยยังสาดเข้าไปได้ฮะ
โอ้ เนาะ
ว่า
ฝนฟ้าเหมือนน่ะฝนตกก็พาเขาเบิด
เขาเฮาในพุ่น
เขาในพู้นแหล้วดึงสาดเข้าไปข้างใน
โอ้
รายได้เขาครอบครัวแม่นผู้ใดก็หาช่วย
ก็
ช่วยเจ้า
พ่อกับแม่แหล้วก็ไปหาหน่อไม้หาแหย่มดแดงช่วยกัน
แล้วก็หาก็ไปขายคือกันบ่นั่นก็ แม่พ่อแม่ก็
ก็หาคือกันหาขายแหละก็ซื้อกินแห้น่นะมันก็บ่ยัง
โอ เนาะ
มีอันนั้นอันนี้
บ่แม่นว่าแต่ บ่แม่นว่าหาแต่เฮาเนาะคนก็หลายคนหาพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ผู้ใดสิมาน
บางที แม่น
ไปก้อยก่อนกับผู้นั้นได้
มือ มือได้ก็ใครแน่เนาะ
มีบ่มือมือบ่ได้ไปแบบไปหาสิแล้วมาขาย
ก็ มีอยู่มื้อบ่ได้ก็ประมาณ
มาก็ตาเป่าแบบนี้
ก็บ่ถึงขั้นว่าบ่ได้อีหลีแต่ว่าก็ได้ประมาณยี่สิบ สามสิบพันแบบนี้นะ
โอ
แล้วมัน้ก็อันนั้นบ่ได้ซื้อ
เนาะ
สาวต้อยจะไปขายอยู่ไสน้ำหมู่บ้านนี่หรือไปตลาด
ก็มีมีแม่ค้าโดยมีแม่ค้า
มีแม่ค้าเนาะ
มาหับซื้อไปต่อ
โดย
อย่าไปขายเองก็คือว่าแหละเพิ่นบ่มีรถจักร
นะครับคนกลาง บ่
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปมาจะได้ชาวสาวต้อยคือว่าบ่มีรถจักรรถถีบเห็นบ่เห็นรถหยังเลยนี่
ก็ ก็มีรถจักรพอรถจักรห้างแหละ
เนาะมีรถจักรห้าง
โดย
จะห้าง
โอ้
ก็รถจักรคันหนึ่งก็อยู่ในเลาะนั้น
คันหนึ่ง
โอ
อยู่ไสพูน้
มันไปบ่ได้
อันผู้รถจักรห้างคันนั้นพุ่นบ่
ตารางเหล้าพุ่น
โดย
โอ้
ใช้บ่ได้แล้วนะฮะ
บ่ได้แล้ว
โอ้
อื
เดี๋ยวพอจะว่าห้างพี่น้อง
ม
<laughs> ห้างจนใช้บ่ได้บ่เป็นห้างยังขี่อยู่ได้
<laughs> เนาะ
โดย
<laughs> จ้า
ผู้ใดก็หาเงินซื้อรถจักรอันนั้นไปก่อนเจ้าบ่ซื้อ
กับแม่แม่ซื้อ
ขายงัวขายหยัง
ขายดี
ขายที่ดิน
ขายที่ดินพุ่นนะ
เพื่อซื้อรถจักรเว็บจีนข้นาดนั้น
โอ บ่ได้
เอ้ยบ่มีปัญญาหาเนาะ
เลยห้างต่อเลยบาทนี่
แม่ดินเสียได้ล่ะ
ดินก็เสียรถก็ห้างบาทนี่
แม่น ดินเสียเป็นตอนเลยพี่น้อง
<laughs> เนาะอืม เนาะพี่น้องเอ้ย
จักโมงแม่สิกลับมาก็พอจากนา
จักหน่อยเพิ่นก็มาแหละเพราะว่าให้น้าสาวไปนำ
จากสวน
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่มีสัญญาณนะ
เออ
เจ้า
โดยโดยโดย
อืม
นะครับพื้นที่
บ่มีสัญญาณ
ที่บ้านนั้นยังกว้างครับยุพี่น้อง
เนาะยัง
ห้องน้ำห้องในมีเนี่ยคือคือสิโอเคขึ้น
เนาะ
หลักสำคัญนะบ่สุข
แม่น
ห้องน้ำห้องสุขา
สำคัญก็อยากได้น้ำสางแหละ
น้ำสร้างอีก
โดย
อยากได้น้ำสร้างบ่ก่อนนะ
อยากได้น้ำสางก่อน
โอ
โอ้เอาน้ำมาใช้นี่
้ เอานะ
โดย
ยังเพิ่งเพิ่นอยู่
โดย
เพราะว่าเขาว่าเขาได้ห้องน้ำแบบบ่ได้น้ำสร้างก็อยู่คือเก่าเนาะ
บ่มีน้ำใช้
โดย
โอ้จุดหลักๆคือเพิ่นอยากได้
อยากได้น้ำสาง
น้ำ
น้ำสร้าง
พอได้ไว้กินไว้ใช้
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันห้องน้ำยังว่าเราไปถ่ายแบบนี้นะ
โอ้
ยังมีป่าไว้รองรับอยู่
โดยแต่ว่าน้ำนี่มันมันจุดหลักๆเราไว้ตักได้อิหยังหั้นนะใช้นำเพิ่นหลายก็เกรงใจ
<laughs> บ่ได้แก้ ถูกใส่ถูกคาบเลยเนาะ
โดย
คาบเข่าทั้งมื้อทั้งวันไปอาบไปหยังโอ้ในอากาศร้อนใกล้ปีใหม่อีก
มัน มันร้อนแล้วเด้
อืม
คันน้ำสร้างนี่เป็นหยังก็ต้องถังบาดาลบ่เจาะบาดาลบ่หรือจั่งใด
ต้องได้ขุดเอาอะ
ขุดใช้แรงงานคนขุดด้วยมือนี่
โดย
เขาไล่เม็ดเป็นเท่าเม็ดเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นว่าเม็ดละพัน
เม็ดละพัน
เม็ดละหนึ่งพันพันบาท
และประมาณจักเม็ดจังได้น้ำ
จังสิมีน้ำไว้ใช้
ประมาณสิบสองสิบสามเมตร
โอ
สิบสามเมตรนี่กุ้มปี้บ่
กุ้มตลอดแหละ
ประ
ตลอดปีตลอดแรงเลย
กับประมาณสิบสามพันเนาะสิบสามพันบาทพุ่นได้พี่น้องเอ้ยโอ้หนักหลายเติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ
สามพันบาท คือ้ขุดแล้วบัญชีลงท่อลงยางไห้บ่ในราคาสิบสามพันบาท
ก็แบบว่าจ้างหาเขาเจ้าล่ะว่า
ท่อเนี่ยเขาซื้อเองบ่ท่อนี่
ซื้อเองนะ
โอ
โอ้ราคามือซื่อๆเด้หั่น
้ อัน
สิบสามพันบาท
สิบสามพันบาทท่อเขาซื้อเอง
โดย
ท่อหนึ่งเท่าไหร่บาทนี่
โอ้ยแพงนะจ๊ะ
เนาะ
ท่อที่ซื้อมาก็ประมาณท่อละเท่าใดแสนห้า
ท่อละแสนห้าโอ้
แสนห้าเงินกีบ
สิบท่อก็ล้าน
สิเอาลงไปฮอดลุ่มผมบ่หรือ
ล้านห้า
ฮอดลุ่ม
แนวใด
เออลงไปจักแล้วเนาะ
ฮะ
ก็บ่ฮอด
ฮอดลุ่มพู้นแหล้วค่ะลง
ฮอดลมเลยโอ
โดย
อ๋อ้ เขาคิดว่าใส่ตั้งแต่ประมาณสี่ห้าท่อทั้งเทิงเพ
เนาะ
กันเจือนนะสิบ่แม่นบ่เอาเข้ามาห่มเข้ามาห่ม
ขอมาผมแหน่เนาะมันฮ้อนได้ <laughs>
เข้าแต่ตากล้องผู้
จ้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางประชุมก็ได้ถ่ายทำ
ไปพี่
ชีวิตของทางน้องต้อยเฮาเป็นทีมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่สุขกับสามลาพระจากพี่จากน้องสก่อนพี่น้องเอ้ยลาทางน้องต้อยเฮาก่อนอาสบายดีเด้อน้องต้อยเด้อเจ้าอืมพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเฮือนทางน้องต้อยเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเรากำลังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าใส่ผ้ากระตาดพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่สุกว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ที่มาหับชมและหับพังบ่สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ทางบ่สุกก็มาหลายคู่หลายคนเนาะพร้อมคณะและทีมงานพี่น้องเอ้ยอืมเนาะ
แกงกินข้างไก่
เจ้าสำหรับคลิปนี้ทางบ่สุกก็จะได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี